ไปแล้วงูสิงครับ งูสิง มื้อนี้พ้อช็อตเด็ดครับมื้อนี้ เห็นบ่เนาะพี่น้อง โอ้ย งูสิงไงครับพี่น้อง คันแม่นนายพรานเขามาพ้อนี่เจ้าตายเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ นี่ครับ สิงใหญ่กำลังพอต้ม สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวอุบลคนโก้มาอีกแล้วครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งวิธีการเก็บบักม่วงหิมพานต์นะครับเด้อ มื้อนี้มาเก็บบักม่วงอยู่ไฮ่ของไมมิ้น ไมมิวนะครับเนาะ ไปเบิ่งวิธีการเก็บ เก็บแบบใด เฮ็ดวิธีใดเนาะครับเนาะ บักม่วงหิมพานต์ราคาซุมื้อนี้ราคากิโลละ 25 บาทครับ เฮ็ดไว้หลายๆ อย่าง เกษตรผสมผสาน เฮากะไปเบิ่งวิธีการเลยครับ ว่าเฮ็ดแบบใดครับ ไปเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะครับเนาะ สิพาเบิ่งบรรยากาศในไฮ่บักม่วงหิมพานต์ เป็นพืชอีกตัวหนึ่งครับ ที่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าเฮ็ดอีกตัวหนึ่งครับ บ่าวอุบลก็ปลูกอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งอยู่ไฮ่บ่าวอุบลเด้อ บ่าวอุบลปลูกแล้วประมาณ 3 ปีครับ เพิ่งติดผล ปลูกได้แล้ว 3 ปีเพิ่งติดผลครับ แต่ว่าสวนของเพิ่นนี่ปลูกมาโดนแล้วนะครับนี่ น่าจะ 10 กว่าปีละ ต้นก็ใหญ่แล้วครับ ปีนี้ดกครับ ปีนี้ดก แต่ว่าเพิ่นมาเก็บหลายเทื่อแล้วมันอาจจะย่างหน่อยแล้วครับนี่ มะม่วงหิมพานต์เนาะครับเนาะ โอ้ย หล่นเตียนดินเลยพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อนี่ มาเบิ่งวิธีการเก็บครับ เดี๋ยวสิพาไปพ้อกับเจ้าของไฮ่เพิ่นเนาะครับเนาะ หมู่กันนี่แหละครับ หมู่กัน มื้อนี้คุณนายก็มาเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เอาคุณนายมาซอยนำ บังคับมา บักม่วงหิมพานต์เพิ่นเด้อครับเด้อ โอ้ย ได้เต็มคู่ละ ยุงหลายครับพี่น้อง ยุงหลาย เอา สวัสดีพี่น้องเขานะครับ
สวัสดีค่ะ
สังเกตเจ้าของไฮ่เด้อมื้อนี้ โอ้ย งามแฮง <laughs> นี่วิธีการเก็บเนาะครับเนาะ นี่คือ เคล็ดลับวิธีเนาะครับเนาะ คือในไฮ่เฮานี่มันจะมียุง ยุงมันหลายครับพี่น้อง เพิ่นก็จะไต่ยากันยุงนะครับเด้อ จุดยากันยุง เพื่อว่าบ่ให้ยุงมากัดเฮานะครับเนาะ ในไฮ่กะ มันเป็นไฮ่ยางครับ เป็นไฮ่ยาง แล้วก็มีบักม่วงหิมพานต์ปลูกไว้ เฒ่าพ่อเพิ่นปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่น ปีนี้ได้หลายแล้วบ่ปีนี้
ปีนี้ได้ 10 สอบแล้วค่ะ
10 สอบ โอ้ย งามแฮงเนาะ โอ้ จังหวะนี้งามแฮง เจ้าของไฮ่จังได๋คืองามแท้ <laughs> คุณนายก็มาซอยเด้อผุน คุณนาย คุณนายไง คุณนายหวัดดีกล้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้คือเป็นหมู่กันนะครับ เป็นหมู่ เป็นเสี่ยวกันสมัยเรียนนะครับ เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกัน บ่าวอุบลมาเป็นเขยอยู่นี่กะได้มาอยู่นำกันครับผม เฮ็ดเวียกกันมาเฮ็ดซอยกัน นี่คือบรรยากาศในการเก็บบักม่วง
ป่าก็จะหกๆ แน่เด้อค่ะเด้อ
ยามเห็ดปวก โอ้ย ได้หลายคุครับ แถวๆ นี้ ถ้าถึงยามเห็ดปวก เห็ดปวกก็หลายเด้อครับ นี่มันจะออกนำตามโคนต้นบักม่วงหิมพานต์นี่นะครับ วิธีการเก็บก็เก็บบ่ยากครับ แล้วแต่ไผสิเก็บ สิเก็บแบบไปกองไว้ไปเด็ดอยู่เทื่อเดียว หรือว่าเด็ดเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามันยุงหลายแบบนี้ ก็แนะนำให้เก็บแล้วก็ไปเด็ดอยู่ข้างนอกครับผม ยุงมันจั่งสิบ่กัดเฮาหลายเนาะ มันจะเป็นยุงลายครับพี่น้อง บ่รู้ว่าไฮ่อื่นมันจะเป็นคือกันบ่
เป็นคือกันค่ะ ช่วงนี้
พอดีฝนตกมานะครับ มันแบบว่ามันเป็นอากาศร้อนชื้นนะ ผุ่นพ่อบ้านเพิ่นอยู่ในผุ่น ย่านถืกสัมภาษณ์บ่จัก ใส่ฮอดหมวก ก็สิพาไปคุยกันกับลาวจักคราว เพิ่นว่าบ่อยากเข้ากล้องเลยเพิ่นว่า บ่เข้าบ่ได้จับจูดมื้อนี้ วิถีชีวิตบ้านนอกเฮาก็อยู่จั่งซี้แหละครับ ก็มีเวียกมีงานเฮ็ดเด้อครับเด้อ เพิ่นก็ใส่ถุงมือเก็บ สวัสดีพี่น้องเขานะ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับนี่ บ่าวอันเนาะครับเนาะ พ่อไม่มินพ่อน้องมิวน้องมินครับผม เป็นหมูฮักหมูแพงกันนี่แหละครับมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกซอยกัน เป็นป่วยเพิ่งเศร้าได้นี่แต่ก็มาเฮ็ดเวียกครับบ้านเฮา คันบ่ขยันก็อยู่บ่ได้ มื้อนี้สิมากินข้าวป่าครับมื้อนี้ไปชมบรรยากาศวิธีการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตแบบ ชนบทอีสานบ้านเฮาครับ อยู่แบบ มีความสุข อุ้ยสิงไงตัวนึง พอดีเลย อู้ครับมื้อนี้โชคดีมาพ้องูสิงครับนี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงูสิงครับงูสิง มื้อนี้พ้อช็อตเด็ดครับมื้อนี้ เห็นบ่เนาะพี่น้อง โอ้ยงูสิงไงครับพี่น้อง ขันแม่น นายพรานเขามาพ้อนี่เจ้าตายเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ นี่ครับสิงไงกำลังพอต้ม นี่แหละครับเขามา ป่ากะต้องระวังนะครับเด้อ ต้องระวัง อันตรายจาก งูจากหยังนะครับเนาะ งูสิงนะครับเด้องูสิง ตัวใหญ่เติบครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่ โอ้ยบ่าวอุบลก็ตกใจ ไปแล้วเนาะ ตัวกำลังพอต้มครับแต่ว่า บ่าวอุบล บ่กินงูเนาะแต่อีตนมัน บ่ทำลายสัตว์นะครับเนาะเสียแล้วพี่น้อง ไปทางไหนบุ โอ้คำแม่นผ่านเขามาพอนี่เรียบร้อยได้นี่ โล่งๆแบบนี้ เบิ่งผลงานนี่พี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์อีหยังพ่อมิน
ท่านก็เสียบอยู่บ่
น่าจะเป็นสกอนะครับเด้อ เม็ดมันจะใหญ่ นี่ครับ ถ้าผู้ใดจะปลูกมะม่วงหิมพานต์ก็เลือกพันธุ์นะครับมันจะมี มาบุญคลองบอกกับสกอเนาะเกษตร ถือว่าในงามอยู่ด้วยนี่ในไงครับในไง นี่เอาเลือกไว้เป็น
ค่ะ
เป็นพันธุ์ครับเข้าไปช่ำไว้ อู้หน่วยขนาดนี้ก็ใหญ่แห้งแล้ว ได้หลายโลเลยครับนี่
10 กว่า
มันก็10 กว่าโลแล้วครับ
10 กว่าโล
เราจะไปเบิ่งห้องวิธีการเก็บเป้าบนก็ไม่เห็นงานได้เหมือนนี่ เบิ่งแต่ชุดก็หู้ครับผมชุดก็เป็นชุด กรีดยางครับนี่ ไม่ได้ให้โซ่หรูหรามาจะใส่หรอกครับ เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ เขาเอิ้นว่าแอปเปิลมันเนาะแอปเปิลมันก็ใหญ่นะครับพี่น้องครับใหญ่ มันก็เด็ดเอาต้นไหนที่มันครับอันนี้กินได้นะครับเด้อ กินได้แต่ว่ากินหลายมันสิเมา นี่นะครับวิธีการเก็บมองก็ไม่ง่ายหรอกครับเขาจะเฮ็ดเป็นแต่ว่าก็ มีเทคนิคเพื่อเพิ่มความเร็วครับผม เพิ่มความเร็วว่าเฮาสิเก็บเด็ดส่วนนี้เลย ถ้าเฮาเด็ดลงพื้นเลยนะครับเนาะ มันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ถ้าเฮาเด็ดเลยจังซี่ เด็ดเลยจังซี่มันก็จะเป็นปุ๋ยพวกแอปเปิลมันก็จะเป็นปุ๋ยในโตนะครับถ้าเฮาไปกองอยู่ข้างนอก มันจะบ่ได้ปุ๋ยบำรุงพื้นดินนะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเนาะ บ่าวบนปลูกไว้ อยู่ประมาณ4 ไร่ครับ ได้แล้วประมาณ ที่เขาปีที่4ปีนี่แหละ ก็เริ่มได้เป็นหมากเป็นผลแล้ว เดี๋ยวมือหลังสิพาไปเบิ่งสวนมันบ่งามก็เลยบ่อยากพาไปเบิ่ง โอ้ยเห็นงงเลย
เรียกว่าที่ไหน เฮ้ย ทำไมที่
เก็บเป็นหนาเป็นหนาไปครับเพราะว่า มันจะ บ่หลงนะครับ เขาต้องเก็บเป็นหนาเป็นหนาไป ถ้าเก็บหัวมันก็จะเก็บบ่ทั่วครับผม หาลังหน่วยมันก็ มันเน่าแห้งแล้วนะมันเก็บยากใบไม้อิหยังมันหล่นมัน ทับ คนมากก็เก็บบ่เบิดดอก ที่จริงแล้วมันต้องมาเก็บแบบว่า มันสุกใหม่ๆแล้วมันหล่นลงมาเนี่ยเก็บง่ายครับเพราะว่ามันจะแนมเห็นเป็นหน่วยเป็นหน่วยนะ อันนี้มันก็เก็บยากแน่นิดนึง
หยุดสงกรานต์จ้ะหยุดสงกรานต์
หยุดสงกรานต์พอดี อันนี้มากินข้าวปลากันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ครับนี่คือบรรยากาศกินข้าวปลาเฮ็ดเวียกก็มากินข้าวนะครับเนาะ บรรยากาศกินข้าวปลากันครับ สังคมวิถี อีสานบ้านนาครับผม
อีจาน
มีความสุขแบบ
พวกเขานะพวกคุณ
ในธรรมชาตินะครับอยู่ง่ายกินง่าย มาเบิ่งกับข้าวเฮาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ของกินว่ามันคักก็ในภัตตาคารผมตัวนี้ จะแซ่บแห้ง นี่ครับบรรยากาศ โอ้เมียก็งามเลยมื้อนี้ ครับเด้อมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ กินข้าวปลาอยู่ ให้ บักม่วงหิมพานต์ครับผม กินข้าวปลาอยู่ให้บักม่วงหิมพานต์ มาเด้อครับเด้อ
มาจากตำบักหุ่งกับนี่
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณที่มารับชมมาฟังคลิป ของบ่าวอุบลคนโก้ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลคนโก้ได้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับมากินข้าวกันครับสวัสดีครับไปแล้วครับ